มาแวะกินข้าวมันไก่หล่มเก่าครับ อาหารเช้านี่สำคัญนะครับ และช่วงนี้ก็เสียงหายประมาณ 5-6 มื้อแล้วครับ แล้ววันนี้ก็มีอาการแบบต้องได้กินยานะครับ ที่สำคัญกินยาแก้แพ้แก้ไข้ วันนี้ต้องจัดแน่นอน ไปกินข้าวมันไก่ที่หล่มเก่า ทางไปอำเภอหล่มเก่านะครับ จากหล่มสักมา ชื่อร้านการ์ตูนข้าวมันไก่ มันเหมือนกับเป็นการท่องเที่ยวไปในโตครับ เป็นหมอลำนี่คือมันได้ไปเห็นทุกที่เลยนะ หล่มสักหล่มเก่านี่ หรือเขาค้อมื้อวานนี่ คันบ่มาลำก็คงสิบ่ได้เห็น แล้วก็ตลอดระยะการเดินทางครับ ทุกๆเส้นทางมันก็มักมีอันซีน มักมีอีหยังที่ดีๆนะ โดยเฉพาะร้านอาหาร บางครั้งเราไปเจอร้านอาหารที่อร่อยๆ อาจจะเป็นร้านเล็กๆ อยู่ข้างถนน แต่ว่ามันได้ฟีลบรรยากาศ แล้วก็รสชาติที่ดีก็เยอะมากมายนะครับ แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด ก็เป็นการแบบลุ้นคือกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อากาศกำลังดีครับ อากาศทางหล่มสักหล่มเก่า อากาศกำลังหนาวนะครับ ก็ไม่หนาวมากครับ เมื่อกี้ว่าสิไปแวะตลาดล่ะ เป็นคนเป็นชุลมุนหลายก็เลยออกมาทางนอกนะ ก็มาเจอร้านอยู่นะครับ ระหว่างทางพอดี อันนี้ก็คือสีสันระหว่างทางนะครับ หนึ่ง ร้านอาหาร <laughs> ร้านอาหารนี่สำคัญมากเลยนะครับ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ บางทีอาจจะบ่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นร้านใหญ่ร้านอิหยังมากมายก็ได้นะครับ บางเทื่อนึกสนุก เตรียมกล้องมา สิไปถ่ายรูป สิไปเช็คอินตามคาเฟ่จั่งซี้ พอเอาจริงๆแล้ว วันนั้นง่วงนอน ก็บ่ลงรถก็มีนะครับ นี่เพิ่นกำลังเสิร์ฟครับผม อันนี้เพิ่นเสิร์ฟเฮาบ่นี่ แล้วไปครับ ต้องเดินไปรับเองใช่ไหมครับ อ๋อ เพิ่นกำลังเสิร์ฟ อ๋อ ครับผม นี่มาแล้วครับ วันนี้ก็จัดข้าวมันไก่นะครับ ข้าวมันไก่แล้วก็ต้มเลือดหมู ขอน้ำซุปแบบเยอะๆหน่อยนะครับ น้ำซุปข้าวมันไก่ อาตาชัยเพิ่นบ่กินข้าว ผมจะบอกว่าข้าวมันไก่ที่ดีคือต้องเป็นเนื้อไก่จากอกไก่แบบนี้นะ แล้วก็มีหนังแบบกรอบๆด้วย ข้าวมันไก่บางร้านเขาจะเผาก่อน เขาจะอบก่อนแล้วค่อยเอาไปต้ม หอมมากเลยครับ ผมจะไม่ชอบข้าวมันไก่ที่มันทำมาจากน่องไก่ แต่ถ้าแบบนี้คือได้เลย ซื้อ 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 เดี๋ยวลองชิมก่อน ชิมก่อน น้ำจิ้ม น้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มมีสองสูตร น้ำจิ้มแบบตั้งไว้ที่โต๊ะเลยนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบกินน้ำจิ้มเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะฮะ ขอชิม สิรีวิวแบบบ่ตั๋วเลย ผมให้ 5 ดาว โอเค เอาเลยเฮา
หมูกับไก่